วันขึ้นปีใหม่ของทุกปี ตรงกับวันที่หนึ่งมกราคม ในอดีต วันขึ้นปีใหม่มีการเปลี่ยนแปลงมาแล้วสี่ครั้ง คือครั้งแรกวันแรมหนึ่งค่ำเดือนอ้าย ครั้งที่สองกำหนดให้ตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้า ครั้งที่สามกำหนดให้วันที่หนึ่งเมษายน ในสมัยนั้นทางราชการเรียกว่าวันตรุษสงกรานต์ ครั้งที่สี่กำหนดวันขึ้นปีใหม่เป็นวันที่หนึ่งมกราคม จนถึงปัจจุบัน สิ่งที่ควรทำในวันขึ้นปีใหม่ การทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง การขอพรจากบุพการี และผู้ที่มีพระคุณที่เลี้ยงดู อบรมสั่งสอน พร้อมนำพวงมาลัยมากราบขอพรท่าน การอวยพรเพื่อนฝูง การมอบของขวัญ การมอบช่อดอกไม้ หรือการส่งบัตรอวยพร การจัดงานรื่นเริง การจัดเลี้ยงในหมู่เพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง หรือตามหน่วยงานต่างๆ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผม นายชวพล บริรัตนวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน Nakdeeanusorn ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกที่ทุกท่านนับถือ โปรดดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัย และสัมฤทธิผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ สวัสดีปีใหม่ครับ
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โปรดเรื่องเรื่องใดจงอภัยให้กัน
หมดสิ้นกันทีปีเก่าเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าจากเราจิตมันตั้งต้นชีวิตกันใหม่ให้มันสดใสสุขใหม่ทั่วกัน เฮ สุขใหม่ทั่วกัน
รื่นเริงเลิงสุขใหม่
ชาเรื่องเกินเลิงสุขใหม่
รวมจิตรวมใจทำบุญร่วมกัน
คณะผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียน Nakdeeanusorn จังหวัดสมุทรปราการ
พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้คุณและครอบครัวพบแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองตลอดไป
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กัน
หมดสิ้นกันทีปีเก่าเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเขาคิดมันตั้งต้นชีวิตกันใหม่ให้มันสดใสสุขใหม่ทั่วกันอ้าว
สุขใหม่ทั่วกันรื่นเริงทะเลิงศพใหม่
รื่นเริงทะเลิงศพ